สวัสดีครับวันนี้นะครับร้าน Auibikeshop นะครับมี Sportster เข้าใหม่มานำเสนอนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Sportster 48นะครับเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับคันนี้นะครับเป็นปี 2016 นะครับตัวประกอบนอกนะครับ โลโก้เพจเหล็กนะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับก็ตามหาโฉมนี้อยู่นะครับเพราะมันเป็นตัวประกอบนอกนำเข้าทั้งคันนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นสี Vivid Black นะครับสีดำนะครับแต่งจัดทรงให้แบบเท่ๆเลย ดำดุนะคันนี้มาเรามาชมของแต่งกันเลย อันนี้นะครับแฮนด์ยอดนิยมเลยแฮนด์ drag ทางเราแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่แฮนด์ drag แล้วครับกระจกกลับหัวให้เรียบร้อย แรปแกนโช้คสีดำนะครับ นี่ไฟเลี้ยวแต่งนะครับไฟเลี้ยว drag ซ่อนไว้ดูกลมกลืนดูสวยนะ ไฟหน้า LED คิ้วไฟนี่ก็ทำสีให้ ถ้าเดิมๆจะเป็นสีเงินนี่สีดำแต่งคมโทนดำนะยางหุ้มโช้คมีให้ครบครับแล้วก็บังโคลนหน้าดูสีนี่ฉ่ำๆเลย นี่เป็นปี 16 นะเป็นตัวโฉมแรกเลยที่เปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กนี่ สวยนี่อกล่างก็แต่งนี่อกล่างแต่งนะ ดูถังน้ำมันเขานี่เอกลักษณ์เลยนะครับตัวประกอบนอกนี่โลโก้เพจเหล็ก ที่ทุกคนถามหามาพร้อมฝาน้ำมันแต่ง คันนี้ก็ยกถังย้ายคอยแล้วนะครับทางเราจัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับยกถังย้ายคอยฝาวาล์วนี่ powder coat ดำ ให้คุมโทนเลยกรองอากาศแต่ง ท่อ Vance and Hines Short Shot แต่งนะครับท่อตัวนี้ พักเท้านี่ก็แต่ง เบาะนะครับ ถักลายสวยๆเลยนั่งสบาย ดูสีของเขานะฉ่ำเลย ใหม่เลยคันนี้ ขอบน็อตแกนล้อนี่ก็แต่ง ดูด้านหลังนะครับไฟท้าย LED ใส่ให้ครบๆครับป้ายทะเบียนยึดข้างแบบพับได้มีไฟสองป้ายในตัว บอกเลยรถร้านผมไม่แต่งให้กิฟทุกคันยัดของแต่งอย่างเดียวพักเท้าหลังมีให้ครบฝาเดอร์บี้ใหญ่นี่ก็แต่ง นี่ย้ายคอยมาฝ่ายหัวแต่งเทียนแต่งนี่ skimming นะของแท้นะครับ ดูนี่เครื่องความใหม่ของมัน ดูเลขไมล์กัน นี่คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง 11,412 กิโลนะครับ ถือว่ายังน้อยเลย เสียงท่อแวนหายช็อตโคตรเร้าใจ วัยรุ่นแก๊งสเตอร์
โคตรเร้าใจ
ขี่โคตรมันนะคันนี้ ตัวประกอบนอกนะสำหรับคันนี้นะครับ Sportster 48 นะครับ ปี 2016 นะครับ เป็นตัวประกอบนอกนำเข้านะครับ โลโก้เพจเหล็กนะครับ สีดำคันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาเพียง 509,000 บาทนะครับ รถทะเบียนแท้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ